สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยยี่สิบแปด เรื่องไม่ผูกมัด ไม่ผูกปม ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพ นบน้อมจริงใจ สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอขมากรรมไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้นมา มีอวิชชา ความโลภ โกรธ หลง ความผิดบาป ความผิดพลาด คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด ข้าพเจ้ามีมากมายไร้ขอบเขต ข้าพเจ้าต้องแก้ไข เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ทั้งปวง ซึ่งเป็นเรื่องในจิตใจ อะไรเรียกว่าเรื่องในจิตใจ เรื่องในจิตใจก็คือ เรื่องในจิตใจก็คือ ในใจจำสิ่งที่ฉันรู้ เสียงและรูปลักษณ์ผูกมัด เรียกว่าเรื่องในใจมากมาย ในใจมีเรื่อง เรื่องอะไร ก็คือวัตถุและเสียงมาผูกมัด อันหนึ่งคือการรู้ที่รู้แยบยล อีกอันหนึ่งคือการรู้ที่อัตตารู้ และอีกอันหนึ่งคือการรู้ที่เป็นอวิชชารู้ ในนั้นมีความจำ ในความจำนั้นเธอจึงสามารถรู้ พวกเรามาแสวงธรรม ก็คือมาแสวงอัตตารับรู้ที่รู้จริง ส่วนพวกเรานั้นรู้ปลอม อะไรเรียกว่ารู้ปลอม ก็คือยังมีศัตรู นั่นเรียกว่าผูกมัด นั่นเรียกว่าข้างในความว่าง อัตตากับสิ่งที่อัตตารับรู้ ผูกมัดซึ่งกันและกัน เกี่ยวด้วยกัน เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง เหมือนขอเบ็ดตกปลา ขอเกี่ยวในเกี่ยวรูปลักษณ์ภายใน ขอเกี่ยวนอก เกี่ยวรูปลักษณ์ภายนอก ขอเกี่ยวนั้นก็เหมือนผูกมัดอันหนึ่ง เรื่องในใจที่ทับถมกัน เรื่องแล้วเรื่องเล่า เรื่องในใจของฉัน วัตถุในใจของฉัน ข้างในมีการยึดติด แล้วผูกมัดด้วยสิ่งที่อัตตารู้ พวกเรามาเกิดแล้วตายไป เกิดไม่หยุดตายไม่หยุด ก็เพราะอยู่ข้างในความว่าง ความว่างไม่ตาย ข้างในความว่างสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุปัจจัยผลกรรมสนองออกมา เปลี่ยนแปลงสภาวะทั้งปวงของเธอออกมา อนันตชาติมาพวกเราล้วนอยู่กับการถูกผูกมัด อัตตาผูกมัดสิ่งที่อัตตารู้ สิ่งที่อัตตารู้ผูกมัดอัตตาอยู่ข้างในความว่าง ไม่ใช่อยู่ข้างนอก พวกเราจำเข้ามาข้างใน แล้วก็ผูกมัด จำเสียงและรูปลักษณ์ภายนอก สรรพสิ่งที่เข้ามาจากภายนอก ล้วนเกิดจากวิถีแห่งจิตใจ วิถีแห่งจิตใจเกิดจากการจำเสียงและรูปลักษณ์ของคนอื่น อยู่ในอัตตารับรู้ผูกมัดมันไว้ ก็คือตัวเองผูกมัดตัวเอง ไม่สามารถร่าเริง ไม่สามารถอิสระเสรี ชีวิตคนเรามีความทุกข์มากมาย มีความไม่เป็นธรรมมากมายที่มิอาจพูดออกมา นั่นคืออะไร ก็คือผูกมัดอยู่ข้างในความว่าง อนันตชาติมา การกระทำพฤติกรรมทั้งปวง ผูกมัดอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง เธอมีการโกรธคน แค้นคน ดูถูกคนอื่น ก็ผูกมัดแล้ว เธอดีใจ ไม่ดีใจ ก็ผูกมัดแล้ว เพราะอะไร เพราะมันไร้รูปไร้ลักษณ์ อยู่ข้างในความว่าง ดำเนินการอยู่ พวกเราไม่รู้ อนันตชาติมา พวกเราแสดงละครอยู่ข้างในความว่าง แสดงภาพยนตร์อยู่ข้างในความว่าง เล่นหุ่นกระบอกอยู่ข้างในความว่าง อัตตาอยู่ข้างในความว่าง อัตตากับอัตตารับรู้แสดง แสดงอะไร แสดงสภาวะของเสียงและรูปลักษณ์ เสียงมีไร้ขอบเขต รูปลักษณ์ก็มีไร้ขอบเขต อย่างเช่น วิถีเดิมไร้วิถี วิถีแยบยลของจิตญาณจึงเป็นวิถี มีวิถีก็ผูกมัด มีรูปลักษณ์ เธอยึดติดรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ก็ผูกมัด ผูกมัดแล้วเธอก็ไม่อิสระ ไม่ร่าเริง เธอก็จะถูกควบคุม เหมือนกับพวกเราเอาเชือกมาผูกมัด ผูกปม ผูกเงื่อน จะเป็นเงื่อนเป็น เงื่อนตาย เงื่อนอวิชชา เงื่อนมากมาย ดังนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พระวิสุทธิอาจารย์บอกกับพวกเรา เฮ้ย ไม่เอาผูกมัด เฮ้ย แกะออก แกะเงื่อนที่เธอผูกออก สลายปมที่เธอมัดทิ้งเสีย พวกเราต้องเข้าใจ เงื่อนที่ผูกอยู่ข้างในความว่าง การฟัง การมอง การคิด การทำของพวกเรา ล้วนออกจากตรงนั้น สภาพจิตใจของพวกเราก็ออกมาจากปมและเงื่อนที่ผูกอยู่ข้างใน เงื่อนนั้นมีเป็นพันเป็นหมื่น ดังนั้นจึงเกิดการรับเคราะห์ภัยว่าง ไร้ขอบเขต อยู่ที่เคราะห์ภัยว่างของพวกเรา ขอร้องเถิด ขอร้องนะ พวกเราต้องฝึกมีความสุข ฝึกอยู่อิสระ ค่อยๆผันจนไม่มีผูกมัด เธอรู้สึกว่าเธอมีโกรธคน มีแค้นคน เธอก็มีผูกมัดแล้ว เพราะอะไร เพราะข้างในมีสภาวะอัตตาจับสิ่งที่อัตตารู้ เสียงและรูปลักษณ์ ผูกมัดอะไร ก็มีแค่เสียงและรูปลักษณ์เท่านั้น มีสองอย่างนี้ เที่ยวก่อกวนอยู่ ก่อกวนอัตตา อัตตาต้องต่อสู้กับมัน การต่อสู้กับมันไม่ใช่ข้างนอก แต่ต่อสู้อยู่ข้างในความว่าง เธอบำเพ็ญธรรม ถ้าเธอยังมีอคติกับคนหนึ่ง เธอมีโกรธคนหนึ่ง อย่างนี้เธอบำเพ็ญอะไร เธอมีอคติกับคนนี้ ว่าเขาเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น นั่นคือการผูกมัดของตัวเอง เธอผูกมัดตัวเธอเองแล้ว มองเขา คิดเขา พูดเขา แล้วมีไหม ไม่มี มีไม่มี ในฟ้าดิน คนเราจะมีความสุขที่สุด ก็มีเพียงมีไม่มีเท่านั้น ถ้ามีก็ผูกมัด เห็นมีก็ผูกมัด เห็นมีก็ตีลงไป ตีปมในใจ ฉันมีอคติ มีปมในใจ แบบนี้เธอบำเพ็ญอย่างไร พวกเราก็ไม่มีความหมายแล้ว บำเพ็ญก็ไม่มีความสุข ดังนั้นต้องว่างแยบยล มีแยบยล ก็คือต้องไม่มีผูกมัด พวกเรามีผูกมัด อัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส อัตตาลักษณ์ และของฉัน มีของฉันก็ผูกมัด ผูกมัดของนั้น ของนั้นหมายความว่าอะไร ก็คือกฎแห่งกรรม ผูกมัดกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมหมายถึงอะไร ก็คือเสียงและรูปลักษณ์ เธอถูกเสียงและรูปลักษณ์แทงทะลุเข้าไปในความว่าง ข้างในมีปัจจัยกรรมตอบสนอง ดังนั้นความสูงส่งของชีวิตอยู่ที่ไม่ผูกมัดคนอื่น ไม่ผูกมัดตัวเอง นั่นจึงจะเป็นความว่างที่ยิ่งใหญ่ ความมีที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่า มหามีมหาว่าง มหาว่าง มหามี อัตตาของเธอที่อยู่ในความว่าง ขาดซึ่งมีไม่มี จะไม่ผูกมัดได้อย่างไร ผูกมัดแน่นอน เห็นมีก็มัด มีไม่มีจะมัดได้อย่างไร มัดไม่ได้ มีก็มัดเธอ พวกเราก็สูญเสียความอิสระ ร่างกายของพวกเราก็สูญเสียประสิทธิภาพของกำลังใจ พวกเรามักจะถูกผูกมัด ถูกเรื่องไร้สาระ เรื่องถูกผิด เรื่องที่ฟังมา สิ่งที่ได้เห็นมา เสียงที่ได้ยิน มาผูกมัด อ่านหนังสือมาผูกมัด ผูกมัดเป็นหมื่นเป็นพันทับถมกัน เหมือนขนมชั้น ซ้อนเรียงกันเป็นชั้นชั้น เหมือนขนมแป้งโม่ ถูกหินโม่ ทับอยู่ทั้งข้างบนและข้างล่างไว้ เช่นนี้ก็ทุกข์ ไม่อิสระ ไม่ร่าเริง ดังนั้นรูปลักษณ์และธรรมวิถีทั้งปวง ล้วนผูกมัดเธอได้หมด ทำไมจึงพูดว่าไม่เอาหนึ่งรูปลักษณ์ ไม่เอาหนึ่งธรรมวิถี เพราะไม่ต้องการให้รูปลักษณ์และธรรมวิถีมาผูกมัด พวกเราต้องผันรูปลักษณ์และธรรมวิถี อย่าให้รูปลักษณ์และธรรมวิถีมาผันเรา ผันรูปลักษณ์และธรรมวิถีเป็นมีไม่มี มันก็คือธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยลของพวกเรา ถ้าพวกเราไม่ผันรูปลักษณ์และทำวิถี มันก็จะผูกมัดพวกเรา มันจะควบคุมพวกเรา ควบคุมสภาวะของเธออยู่ตรงนั้น การเกิดของเธออยู่ตรงนั้น การตายของเธอก็อยู่ตรงนั้นด้วย เธอเป็นอุจจาระว่างก็อยู่ตรงนั้น เธอเป็นรังหนอนก็อยู่ตรงนั้น เพราะมีผูกมัด มีหนึ่งผูกมัดก็จะมีผูกมัดนับไม่ถ้วน ร้ายกาจมากๆ พวกเราฟัง คิด มอง พูด ล้วนออกมาจากตรงนั้น เมื่อมัดเป็นปม เป็นเงื่อนอยู่ข้างในแล้ว พวกเราจะเอามันออกอย่างไร ใช้ว่างก็เอาออกไม่ได้ ใช้มีก็เอาออกไม่ได้ ปมนี้ผูกอยู่ในอัตตารับรู้ ในอัตตารับรู้มีเงื่อนปมมากมาย เป็นของฉัน เธอพูดสิ เธอต้องทำร้ายคนเท่าไหร่ ทำผิดต่อคนกี่คน ทุกคนสามารถบรรลุพุทธะ ทุกคนสามารถหลุดพ้น ทุกคนสามารถพ้นทุกข์ สามารถตัดขาดความกลุ้มกังวล ทุกคนสามารถมีความสุขกายสุขใจ สามารถว่างแท้แยบยลมี แจ้งจิตเห็นญาณ ถ้าพวกเราไม่เอาแบบนี้ แล้วจะมีประโยชน์อะไร พวกเราก็แค่เป็นคนธรรมดาก็พอ เป็นคนดีก็พอแล้ว พวกเราต้องการขจัดปัญหาการเกิดตาย ปัญหาการเกิดตายอยู่ที่อัตตารับรู้มีไม่มีไม่ถดถอย นั่นก็คือไม่มีผูกมัด ในใต้หล้าไม่มีศัตรูสักคนเดียว มีศัตรูหนึ่งคนก็จะมีศัตรูหมื่นหมื่นมาผูกมัดเธอ ถ้าไม่ยอมเธอ เธอก็ไม่พอใจ เธอแสดงอาการออกมาจากตรงที่ผูกมัด เพราะอะไร เพราะเธอไม่มีทักษะในการสลาย ก็จะติดขัดอยู่เรื่องที่ผูกมัด คิดเรื่องที่ผูกมัด เรื่องภายนอก เธอไม่รู้เรื่องที่อยู่ส่วนลึกของจิตใจ เรื่องที่อยู่ในจิตวิญญาณ ร้ายแรงกว่า น่ากลัวมาก ดังนั้นพวกเรามักจะถูกเสียงและรูปลักษณ์กระทบ ซึ่งมันเป็นวัตถุ เธอต้องจำไว้ให้ดี คนเรามาอยู่ในโลกมนุษย์ จำได้แค่เสียงและรูปลักษณ์เท่านั้น แล้วอะไรผูกมัดเธอ ก็คือเสียงและรูปลักษณ์ มัดอัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ภายนอก มามัดอัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์คือวัตถุ ให้พวกเราใช้เท่านั้น พวกเราต้องเข้าใจข้อนี้ พวกเรารับรู้เสียงและรูปลักษณ์ รู้ก็พอ รู้ก็พอแล้ว มันมีไม่มี แต่เธอรู้แล้วยังมี ก็ผูกมัดเลย รู้ปั๊บ มีก็มัด รู้แล้วยึดมีก็ผูกมัด แล้วเธอจะมัดจนถึงเมื่อไร หนึ่งพันปี หนึ่งหมื่นปี เป็นอุจจาระว่าง เป็นรังหนอนตลอดไป ทุกนะ เพราะถ้ามีหนึ่งผูกมัด มันก็เกิดการผูกมัดต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาฝึกวิธีแกะเงื่อนแกะปมนี้ออก เป็นปมที่อยู่ในใจ พันพันปม มันจะต่อเนื่องกันเป็นอนันตชาติ เพราะความว่างไม่ตาย ก็ดูว่าเธออยู่ในความว่างแท้ หรืออยู่ในธรรมวิถีว่าง หรืออยู่ในความว่างแห่งอวิชชา สิ่งที่ผูกมัดเข้าไปในอัตตารับรู้ ท่ามกลางสภาวะนั้น ล้วนคือเสียงและรูปลักษณ์ ล้วนคือมีไม่มี แต่เธอยึดมีก็ติดขัดอยู่ตรงนั้น ทำให้เธอฟัง มอง คิด ทำ ล้วนแสดงออกมาจากตรงนั้น การเป็นอุจจาระว่าง เป็นรังหนอน ไม่สิ้นสุด ก็ล้วนออกมาจากตรงนั้นเช่นกัน คนเราขอร้องคนอื่นจะทุกข์มาก ขอร้องตัวเองไม่ต้องผูกมัด เธอต้องมีชีวิตอยู่แบบไม่ผูกมัดกับอารมณ์ ไม่ให้สรรพเรื่องสรรพสิ่งมาผูกมัดเธอ ดังนั้นพวกเราไม่ต้องขอร้องคนอื่นมากเกินไป แค่ให้เขาสามารถฟื้นฟูสู่ลักษณะแท้จริง โฉมหน้าแท้จริง ความว่างแท้แยบยลมี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มันคือภาวะดั้งเดิมของพวกเรา คือแก่นญาณแท้ของพวกเรา ให้เขาพ้นทุกข์ หลุดพ้นการเกิดตาย ก็พอแล้ว ติดตามตอนสองต่อไป สำนึกคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน